สวัสดีจ้า มื้อนี้รินเอาถุงเท้ามาอวด ได้มาหลายหลาย ลูกค้า แม่ของลูกค้าอายุ 80 ปีเนาะ ลาวอยู่บ้านลาวบ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยัง ลาวก็ถักตั้งแต่ถุงเท้าจนลูกชายลาวจ่ม <laughs> มื้อใดมื้อใดก็บอกถามแต่ลูกชายเนาะ มึงเอาถุงเท้านี่ไปแจกเขาแหน่ ผู้ใดเขาอยากได้นั่น ของฉันนั่นมีหลายแฮง ฉันสวย มีแต่สวยๆ มันก็งามของเพิ่นอีหลีเด้ ลาวถักฝีมือลาวดีๆ เนาะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะ เขาเจ้าอยู่บ้าน เขาเจ้าก็หางานอดิเรกเฮ็ด ถักเฒ่าจน 80 แล้วเด้ ยังถักได้สำบายอยู่ เหมือนกับเขาถักชินแล้วอะเนาะ ชินจนแบบว่าบ่ต้องแนมเบิ่งก็เห็นน่ะนะ ก็ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดน่ะนะ ฝีมือดีๆ เนาะ คือผู้เฒ่าบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านนี่เพิ่นบ่มีกิจกรรมนอกบ้านเฮ็ดหลาย เพิ่นก็ได้แต่นั่งอยู่บ้าน แล้วก็หางานอดิเรกเฮ็ด ฝึกสมอง ฝึกมือ ฝึกหยัง แล้วก็ปวดติล่ะหลังหั่น ปวด นั่งหลายละบาดนี้ เพราะย้อนถักถุงเท้าหลาย <laughs> แม่ลูกค้า มาเว้าพื้นแม่ลูกค้าเด้มื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็เลยหอบแต่ถุงเท้ามาให้ หลายหลาย หอบมาแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ รินก็บ่เคยใส่จักเทื่อ เพราะว่าคิดว่าใส่แล้วมันยาน มันยืด อิหยังจั่งซี้นะ รินก็บ่เคยได้สนใจ บ่ได้อิหยังเด้ มื้อนี้คิดลิโตนชาติลาว จั่งใดบุ คิดขึ้นมาว่า เออเนาะ หาลางเทื่อใส่ให้ลาวแหน่ พอได้บุญได้กุศล เพราะว่าผู้เฒ่าอะเนาะ ลาวก็เฮ็ดด้วยใจจั่งซี้นะ ลาวก็อยากให้ด้วยใจจั่งซี้ ก็เลยจักคิดจั่งใดหั้นนะ ก็เลยไปหยิบขึ้นมาใส่ มื้อวานนี้ก็ใส่ตัวเลียตัวเลียอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าก็เอาหนังยางเนาะรัดไว้ เพราะว่าหม่องนี้มันจะยืดเนาะ แล้วบัดเทื่อนี้ใส่แล้ว ก็เลยเอาไปซัก ปรากฏว่าพอซักแล้ว ปั่นแห้งแล้ว มันละหด หดเหลือน้อยๆ มื้อนี้รินก็ใส่มาเด้ เดี๋ยวสิถอดออกมาให้เบิ่ง ใส่ดีๆ เด้อ เนี่ย จากที่ยาวๆ ซักออกมาแล้วเหลือส่ำเนี่ย พี่น้อง เบิ่งเด้อ เปรียบเทียบความยาวเนาะ มีแต่สีสวยๆ เด้อ ลาวเฮ็ด ลาวเฮ็ดหลายๆ <laughs> มันละดีเด้ แบบพอหดแล้ว มันละดี มันใส่ดีๆ เด้ รินเลย เอ้า คิดมักอะนะ ก็เลยว่า เออ ผู้ใดคิดคือรินมองผ่านเนาะ สิ่งแบบจั่งซี้อะนะ ซึ่งว่าเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ มันบ่จั่งซั้น บ่จั่งซี้ แต่มันใส่ดีเด้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าหนาวๆ จั่งซี้เนาะ อากาศเย็นๆ ใส่ละดีๆ มื้อนี้รินเลยใส่ เฉยเลย รินเลยมักหั้นนะ บ่ต้องใส่ยางยืดเลยเด้ มันก็สิอยู่ทรงของมันเลยอะ แสดงว่าฝีมือลาวดีอยู่เด้เนาะ ลาวถักได้สวยๆ มันมีหลายสีอะเด้ มีแต่สีสวยๆ อะเนาะ เพิ่น เบิ่งเนี่ย ฝีมือลาวดีดี เลยบอกลูกชายลาวว่า คือจั่งบ่เอาไปขายให้ลาวแหน่ โอ้ย ลาวบ่ขายดอก <laughs> ลาวซั่นว่า เพราะว่าบางหม่องบางร้านเขาเจ้าก็รับซื้ออะเนาะ พวกงานถักงานหยังจั่งซี้อะนะ รินไปเห็นอยู่หม่องท่องเที่ยวหยังจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็ขายอยู่ แพงอยู่เด้ อย่าว่าบ่แพงเด้เนาะ งานฝีมือเนาะ รินอยากฝึกหัดถักคือกันนั่นล่ะ <laughs> ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก พวกงานฝีมือ พวกงานอิหยังจั่งซี้ รินเฮ็ดบ่เป็น รินคนกระโดกกระเดก เฮ็ดบ่เป็นอิหยังจักเทื่อ เพิ่นเอามา เพิ่นเลยบอกลูกชายเพิ่นไปว่า เธออย่าเอาไปถิ่มเด้อ ฉันมักแล้ว เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นมักขนของแม่เพิ่นไปถิ่มนั่นน่ะ รินเลยเกิดความเสียดาย รินเลยว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันมีหมู่ ฉันสิบอกให้หมู่เอาไปใช้ซอย ก็เลยว่าจั่งซี้ ดีกว่าสิเอาไปถิ่มเนาะพี่น้อง เพิ่นอุตส่าห์ถักหลังขดหลังแขน อยู่นี่อะเขาเจ้าบ่ค่อยเสียดายของดอก คันเขาเจ้าบ่มักหั้นนะ แต่ถ้าสิ่งใดที่เขาเจ้ามัก เป็นพังปานใดเขาเจ้าก็สะสม <laughs> ก็แปลกดีอยู่เดะ คันของที่เขาบ่มักจั่งซี้ ให้สวยให้หรูให้แพงปานใดเขาก็บ่สนใจ เขาก็ถิ่มถังขยะเบิดพี่น้อง เพราะว่า โอ้ย เฮาคนจนเนาะ เฮาก็เก็บมาใช้มาสอย มาเฮ็ดมาปั้นแต่ง มันก็เป็นประโยชน์เด้พี่น้อง ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังว่าถ้าผู้เฒ่าเฮือนใดมีถัก ใส่โลดเด้อ ดีดี มันเอาไปซักก่อนก็ได้ เอาไปซักแล้วก็ไปอบแห้ง พวกนี้มันก็จะหดลง มันก็สิใส่พอดีเลย ถ้าเกิดว่าถ้าอยากให้มันอันนั้นเนาะ ก็วัดตามไซส์เท้าของเฮาอะ ไซส์ของเฮาอะนะ ว่าไซส์ใดอิหยังจั่งซี้อะนะ ให้มันใหญ่กว่าจักหน่อยหนึ่ง ยามเฮาเอาไปซักนะ มันก็จะหด มันก็จะพอดีเลย แต่ว่าถ้าใส่กับรองเท้าอะเนาะ ก็ต้องซื้อรองเท้าเบอร์หนา เบอร์ใหญ่กว่าแหน่ เพราะว่าถุงเท้ามันหนาเนาะ มันใส่ดีพี่น้อง ก็เลยเอามาบอกมากล่าวกัน เพื่อผู้ใดว่ามองผ่านคือรินเนาะ รินมองผ่านเป็นหลายๆ ปีเลยเด้ เพิ่นเอามาให้ตั้งหลายปีแล้ว แต่รินก็บ่ได้ถิ่มดอก รินก็เอาไว้จั่งซั้นล่ะ แต่ก็บ่เคยจับมาใส่ มื้อนี้ มื้อวานนี้ก็เลยจับมาใส่ มื้อนี้ดีใจก็เลยว่าไปซักมาแล้วมันดี ก็เลยเอามาบอกต่อพี่น้อง บัดเทื่อผู้ใดมองผ่านคือรินเนาะ ลองเอามาใส่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มาบอกกล่าวเรื่องถุงเท้ากัน แค่นี้แหละเนาะจ้า สวัสดีค่ะ